โอเคครับ ตอนนี้เราจบไปแล้วหนึ่งคาบ
ครับตอนนี้เราเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองเสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเรียนวิชาคอมพิวเตอร์
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังปล่อย ปล่อยเล่นครับสิบนาที
นี่ก็เรียนวิชาคอมนะครับเราก็กำลัง กำลังแทงสนุกครับ สวัสดีครับนี่ฮาว <laughs> วันนี้เรามาเรียนกันนะครับ วันนี้เรามาถ่ายเขาจะถ่ายแล้วนะครับคุณเอฟ
YouTube ครับผม
ครับจริงๆเราเป็นเด็กโขงนะเราปลอมตัวมาเรียนเฉย
สวัสดีครับคิวครับ
เอา
คิวครับ
เอาโอเค แนะนำตัวครับแนะนำตัว
สวัสดีครับ ชื่อเปรมครับผม
ผมวินนะคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือหัวโล้นนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำมนต์ค่ะ ชื่อเปรี้ยวค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายค่ะ ชื่อนัท
อ๋อชื่อน้องเค้ก
ชื่อชื่อชาชื่อชาไต้หวันครับ
คอมคอมเมนต์ทางบ้านบอกให้ถอดแมสโชว์หน่อยครับไหนโชว์โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย
เก็บทรงครับเก็บทรง
โอ้อันนี้คุณคุณอะไรครับนี่คนนี้
สวัสดีครับครับผมผมชื่อปาล์มครับ
ครับเดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็จะกินข้าวให้ดูนะแบบโอ้แซ่บๆเลยมีของหวานด้วยนี่ครับโอ้มีบักเงาะแล้ว
โอ้ ยมังงอด้วย
มีเงาะนะครับอย่างนี้ก็เป็นซอสข้าวอันนี้ก็ไก่ทอดทอดไก่ได้แต่ห้ามทอดทิ้ง <laughs> หวานเจี๊ยบ ครับตอนนี้เรากำลังเดินไปเรียนวิชาหน้าที่นะครับเนี่ยอาคารนู้น อาคารอาคารสองเฮ้ยสาวทำผ้าครับเราเจอสาวทำผ้าครับเราเราจะไปหาสาวทำผ้านะครับครับเราเราจะดัก เอ้ยถ่าย vlog ถ่าย vlog วัดวัดดีคนดูเรื่องวัดดีคนดูสองพันคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อันนี้
อันนี้กล่องหลังมัน
ไอ้กล้องนะ ไอ้กล้องหลัง ครับที่จริงเราจะมาหาสาวทำผ้านะครับ
เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
จะ เดินเดินขึ้นไปถ่าย
นู่นมันอยู่นู่น
ไม่ทันแล้วมันวะ
ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
บ๊ายบายกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เรียนอะไรเรียนอะไรนี่นี่อันนี้กาครับกาเอ๊ะที่เราจะเรียนนะครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ Morning teacher ถ่าย vlog ครับถ่าย vlog ครูชื่ออะไรครับ ครูชื่ออะไรครับ นี่ครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ครับอันนี้เป็นครูสอนวิชา อาเซียนครับนี่สวยๆเลยครับ บรองสรันโอนบองสรันเนีย ไม่เออได้
เรายืนแปลว่าบ้านเราเรายืนเรายืน
ภาษาประมาณนี้นะ เรายืนเลยนะ
แปลว่าบ้านเราบ้านเรา
เวลาผมเจอสถานีผมอยากสมฤทธิ์เลย ครับชื่ออะไรครับ ชื่อฟิว อ่ะ วันนี้ชื่อฟิววันนี้ชื่ออะไรครับ
ลักกี้ลักกี้
ลักกี้วันนี้ชื่ออะไรครับ
อาครับ
เออแล้วเรา
อันนี้เราก็ ครูอันนี้เราช่วยครูถือของนะครับเกียรติสีแน่นอนครับ
Two thousand years later.
นี่เราจบไปแล้วหนึ่งครับ
ตอนนี้เราเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองเสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเรียนวิชาคอมพิวเตอร์
ครับไปอาคารห้านะครับผม
อาคารห้าครับผม
วันนี้วันนี้เรียนเป็นไงบ้างครับ
เรียนสนุกมากเลยครับ ก็คือได้เรียนรู้เยอะนะครับผม ก็ได้เรียน
บ๊ายบาย นี่ก็ถึงห้องคอมแล้วนะครับ คอมโอ้โต๊ะสะอาดมากครับ
ครับนั่งได้เลยไหมครับ
วิวผู้สาว
นี่วิวนะครับผม
โอ้วิวเงาเลยครับ นะคือวิวครับ
นี่คือวิวข้างนะครับนี่ อันนี้เป็น ต่างกัน
วิวโคตรดีครับท่านผู้ชม
โอเคครับตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังปล่อย ปล่อยเล่นครับสิบนาที หลังจากออกจากห้องนี้นะครับ เราจะไปกินข้าวกันนะครับผม นี่ เดี๋ยวดูเลยครับ แจ็คแป๊บโฮครับนี่
ครับ ตอนนี้เราเรียนวิชาคอมนะครับเราก็กำลัง กำลังแทงสนุกครับ ผม บินสิทธิ์ชัย ครับนะเดี๋ยวเราก็จะรอกินข้าว
อันนี้ปินครับ
ขอบคุณครับ
ร้องเพลงให้ดูหน่อย
มันยื้อนั่น มือนี่เฮียนคอยไปหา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 หอยหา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 
เดี๋ยวมีแฟนยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหม
ใช่
เออพูดไหมพูดไหมพูดไหม
ยังไม่มียังไม่มีแฟน
ครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับผม ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาไปกินข้าวแล้ว
ยังดิไป พูดจริงนะเอาหอไหมหอมาเลยกูยิงกินมึง
ตอนนี้ถึงเวลาไปกินข้าวแล้วครับผม
ใช่ครับได้เวลากินข้าวแล้ว
เราไม่ไปโรงอาหาร
ใช่ครับเพราะพวกเราห่อข้าวไปครับพวกเราประหยัดตังค์
คุณคุณเลี้ยงผมใช่ไหม ทุกคนครับเป็นพยานนะครับว่าคุณคิวเขาจะเลี้ยงข้าวผมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางลงไปที่ชั้นล่างอะไรไปโรงอาหารนะครับ
อันนี้คือที่กินข้าวของพวกเรานะครับผม
เออบอกว่า
เอ้า อ๋อ ไอ้กับข้าวดีทุกวันครับ
ดีครับดี
ไม่ใช่ดีนะดือดือ
มีแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย
มันอาจจะยังไม่รู้นะครับ
แฮมเบอร์เกอร์เหลือนะเลยเมื่อเช้าเนี่ยกูกินไปแล้ว
ร้านไหน
ไม่รู้เรียงเรียงก่อนตะเราะตะเราะอ่า โรงใหญ่บาน
เออ อุ้ยเลือกเป็นเลือกที่ไม่ดู
A few minutes later.
กันเราโคตรชอบกินนี่นะแม่ง
เรียนเวลาเรียนครับผม
อืม
ไป
อืม
ไปไป
อืม
อันนี้อะไรเนี่ยบัวนะ
ไม่เขาเรียน
มึงไม่ต้องพูดนะมึงคือกันแหละ
รากบัว
อะไรกูเข้าครับมึงมึงมีเขา
อะไรมันเขาเขาตลอดกูเนี่ยกูมาไม่มาของเรากูเดินกลับ
มึงอะประมาณสิบห้ายี่สิบนาทีอะกูเขา
เขาเลย
โอเคครับตอนนี้เราก็รอเรียนคาบที่หกนะครับ
วิชาต่างประเทศภาษาต่าง
วิชากับเรียนกับครูต่างประเทศครับ
การสนทนาใช่ไหม
เออ
ต่างประเทศนะครับ
ต่างประเทศกันนะครับ
ตอนนี้ครูมามาเร็วมากมาตรงเวลาครับฝรั่งเขาเขาเขาตรงเวลามาก
บรรยากาศในห้องเรียนครับผม ขอบคุณครับ ผมมีแฟนเอาให้ครับ
ไปไม่ได้
ไม่ได้
ดาวได้ดิดาวได้นี่เนี่ยเรียนได้ลาศาสตร์ได้นี่
เอาปลาคิวก็ไม่นั่งไก่จะว่าปลาคิวนะ
นะก็ไปนั่งไก่แท้มานี่มานี่
ครับ
เดี๋ยวเรามาเจอกัน
ตัดไปที่ตอนเรียนวิชาคณิตนะครับ
ต่อไปเรียนคณิตศาสตร์นะครับเดี๋ยวเราวันนี้จบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผม
นี่เราโดนยกขานะครับเราเสียผลประโยชน์มากครับตอนนี้ แต่ก็ดีใจครับ ท่าเต้นนี้สามารถไปเต้นหน้ารถแห่ได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็เต้นได้แต่ว่าต้องระวังตัวไว้นิดนึงนะครับ
สวัสดีจุงกระเอ่อจุงกระบางปะโอน จุงกระยุพราชสุริรัมย์สระเมืองรังบ้าน จุงกะบายโบบโบแต่เฮิร์ด โอ้ยมาได้อีดีมาให้
เป็นกำแพงระบบปาเนอร์
ครับต่อไปเราไปเรียนวิชาแนะแนวกันครับ
ตอนนี้เรากำลังเรียนนั้นไปเดินไปเรียนแนวครับ ไปเดินติดลิขสิทธิ์เดินติดลิขสิทธิ์
ไปเรียนแนะแนวกันครับผม
ครับตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วครับ ตอนนี้โอ้ตอนนี้โรงเรียนเปิดแล้วครับ
ฉันนั้นอยู่มปลาย
อ๋อครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ครับตอนนี้เราถึงสนามบอลแล้วนะครับตอนนี้ก็รอเพื่อนๆมาเตะบอลนะครับ นี่วินสเต็ปบราซิล
พี่เอาอันห้ามาไว้แล้ว
อันนี้โกโจครับนี่โกโจดมดมยาดม ตอนนี้เรารอเตะบอลครับอันนี้ตับสเต็ปบราซิลนะเต้นสเต็ปบราซิลให้ดูนะครับ ดูจ้าจ้าดูจ้าดูจ้าจ้า จ้าจ้า ว้าว
อะไรเนี่ยยิงตรงตัว
โคตรเก่งครับ
เตะใส่คนพิการ
ดูจ้าจ้าดูจ้าดูจ้าจ้าดูจ้า
ให้ปอปอกบา ปอกบาจ่ายทะลุช่องมาถึงเมสันกรีนวูดถึงก่อนด้วยครับกรีนวูดกระชากเข้ามาแล้วตรงกลางมีแต่ว่าเลือกยิงเองโอ้โหเรียบร้อยครับแมนยูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากเมสันกรีนวูด
โอ้นี่ก็มันจริงๆครับจังหวะโต้กลับมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับ
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อย่ากลัวกล้องอย่ากลัวกล้อง
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับโดนเตะขาครับ
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว กล้องพี่เล็กกล้องพี่เล็ก
สวัสดีครับ
เฮ้ยถ่ายเสียดีกว่าไม่ถ่ายเสียดีกว่า
ครับว่าไงครับ ว่าไงครับ
เตะบอลนะครับ
เตะครับผมต่ออยู่ครับเนี่ยผมต่อสองทีมแล้วมีแต่คนบิดผมครับ
นายอันนะครับ
ครับ
นายอันเมืองพี่ไม้นะครับ
อัน
นี่เหลือเหลือหลังนึงเฮ้ย
เฮ้ยหลังไหนแล้ว
โอ้ยบอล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 